สวัสดีนะฮะ เราก็มาพบกับมีดนะฮะ ตามที่สัญญาในด่านลูกซองแล้วกูโคตรแหลกเลย
แล้วก็เจอกับพลังเนี่ยอุ้ยอุ้ยหน้ากากหลุดหน้ากากหลุดหน้ากากหลุด วิ่งหนีหน้ากากหลุด
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเล่นแบบบู๊วามนะฮะ
มึงอะไรป่าอะไรอะไรมีดปลาอะไรมีดปลาอะไรปลาว่าวเหรอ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 โอ้ โอ้ยเลิกเล่นแล้วเว้ย
<laughs>
เลิกเล่นแล้วเว้ยอุตส่าห์จิ้มมาได้ทีนึงไอ้นี่มันปลาอะไรมันปลาอะไร ปลาโคตรว่าวเลยสิ กากาก เอ้า หัวแตกหัวแตก สู้เขาไม่ได้หรอกอย่าสู้เลย นั่นนะกูว่าแล้ว
โอ้แหลกว่ะ
ลงไปนอนกับพื้น
<laughs>
ซื้อจีเฮดมาเล่นวะ
ไม่เอาอะ อยากรีวิวมีดปลา
นี่ได้เลยเฮ้ยถ้ามันเก็บมีดได้จะสนุกกว่านี้นะ
เหมือนในช็อตอะ
นี่ ก็จริงๆนะถ้าเก็บมีดได้จะดีกว่านี้ จีเฮดจีเฮดจีเฮด
โอ้ไม่มีโปรเนี่ย
เบื่อคนเก่งว่ะ อะไรเถอะอะไรโอ้โห M7 มันตกลงมัน M7 หรือ pickaxe เนี่ย
โปรครับเจอโปรแล้วครับ
pickaxe เหรอ
ไอ้มินิแอคอะครับโปรครับโป
โอ้อะไร
รฟันรัวฮะ
ทำไมวะไม่เห็นรัวเลย
ฟันทั้งเดียวตายฮะเลือด132ฮะ
ทำไมกูฟันมันไม่โดนเลยวะ โอ้ยจะตายแล้ว โอ้ย M7 พาชีวิต เราเจอเคนดี้เคในตำนาน ตีไม่ตาย
ชัดเลยว่ะ
ตี6ทีมันยังไม่ตายอ่ะ
ไม่รู้นะว่าโปรหรือเปล่าแต่เหมือนโปรอะ เออชัดเลยครับ
ตุ้ม ตุ้มตุ้มโพบิน โพบินได้ โอ้โหแฟงเบดเข้าหลัง
หลังแอนเลย
เอ็นขาดเลย แล้วจีเฮผมจะโหดกว่านี้ตอนนี้มันมีแต่ M7 M M7 ผมก็พังเขาจะเอาอะไรไปสู้เขาก็ไม่
Headshot
M7 เขาพังอ่ะเขาจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ โอ้โหมีดปลาเลยสอง
โอ้ โอ้กำ
ผมไม่เคยได้เขาด้วยคิวเลยเว้ย
เคาน์เตอร์คิวคืออะไร
ได้แต่ระเบิด
อืม โอ้ยกำ
มันไม่โดน เอ้ยหัวมันไม่แตกสักทีวะสิน โอเคตายแล้วโอ้ทำไมฆ่าโปได้ล่ะ เฮ้ยออกดีไอ้ซิม โอ้โห มันเล่นมีดเนี่ยมันอะไรที่น่าเบื่อมาก
เอ้า จะปาใส่คนนี้แม่งโดนคนข้างหลังตาย
ไม่ใช่โปรไม่ใช่โปรไม่ใช่โปรมันฟันทีเดียวไม่ใช่โปร
โอ้ย คัน
ไม่ใช่โปรไม่ใช่โปร
เนาะ
ฟันนิ่มๆสองทีจึกจึก ถ้าโปรป่านนี้ก็คงจะ โหดแล้วแหละ ตุ่มไม่ได้ตัวเลยวะ ไม่กรรมกรเล่นเฟสรอเลยอะ มันไปทำอะไร
<laughs> มีดปลา โอ้ เล่นเกียร์ดีกว่ามีดปลา ว่ากัน ไม่เคยจะเอามีดปลาเสียบหัวเขาสักที อยากเสียบเคยแต่ปลาโดนหัว แต่ไม่เคยปลาเสียบหัว
เออมันไม่เห็น
มีดเสียบหัว เลือดเหลือ15เลยจาก132โอ้แม่งแทงโดนขาไม่ตายก็เจอฟันตายแล้วเอ้ายังจะตามมาอีกเนาะ PB แม่งเน่า ฮัลโหลปลายอยู่ไหม
อยู่เล่นเฟซอยู่ ตัวค่อยหลุดอย่างวะ
ฮะยัง
เดี๋ยวจะหลุดอย่างวะ
โอ้แม่งเลือกสทาง
หมดละ
เล่นเฟซเล่น PB
โหลดเกมอะไร โหลดเกมอะไร โหลดเกมอะไร
ไม่เห็นได้โหลดเลยนะ
คุยกับพี่เว้ย ฮะ ไม่มันถึงยูโหลดเกมอะไร ถามติ่งเลยวะ
กัน
โอ้ยทำไมมันมีแต่สีแดงวะ
ก็มันไม่มีสีฟ้า
อีปอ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  โอ้ยเสียโอ้ย เจอระเบิดปรมาณูเอสตา ปุ๊บแล้วก็หลับไป เย้คิวแบงเบดได้ด้วย กลับมาเพราะแผ่นดินลุกเป็นไฟหัวใจถูกย่ำยีแต่โอ้
<laughs> เปิดมาเจอเสียบเลย ล้มเลยเลือด132
มี132เพื่ออะไรวะโอ้โหบินได้
คนไทย หืมกิ้งทีนมแข็งเลย
เขาเรียกว่าชุดชั้นในเสริมเหล็กเว้ย โอ้ยหมวกลุมมันลุมกัน3 ที 3 4 ที
โอ้เยอะอะไรนั่นน่ะ
แค่ไก่ตัวเดียวลุมกัน3-4 คนเลยเนาะ
โปเปล่าวะใช่ละโป
เออดีแล้วแหละฝั่งเรา
<laughs> ไม่เห็นจะดีเลย
มันเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่งคิวเขามันช่วยทำให้เราชนะ
แม่งเบื่อโป ชอบแย่งคิวแล้วแม่งก็ ทำให้อรรถรสในการเล่นเกมลด
เพิ่มขึ้น
<laughs> ตรงไหนวะ
ตรงที่มันมีโปรถ้าไม่มีโปร PB จะโลกจะแตก เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนเจ้าของวะ สงสัยเจ้าของเก่าไปลามาบวชแล้วมั้ง
นั่งดูโดจินลาตาย โอ้ยแย่งคิวหมดเลย
สนุกสนานสำราญใจว่าฉันไม่ได้คิวใครทุกคนเบย
<laughs> ไหนไว้ไป คิวเนี่ยหกตาย10อ่ะ
กำไก่ เอาก็เล่นไม่เก่งนะโอ้โห
โห แหลกเลย
โดนทั้งคู่
แหลกเลย
เขาเรียกว่าการรับสัมมนาคุณจากระเบิด
แต่ก็รู้สึกว่า ปลายตาหน้านี่แหละนะสไนใช่ไหม ผมจะโชว์กากสไนเป็ดนะฮะ
yes คอยดูโชว์สไนวินเชสเตอร์นะ อะไรวะมันจะฟันเลยเอเวนที่มันไหน
เออ
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่เสียใจเพราะเราสู้ใครไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเขาบุกเข้ามาในฐานเพื่อน เพื่อตาย
No
Thank you Bo I love you I think เจอแปล
จบแค่นี้แล้วกันนะครับ